สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามเล็บดำค่ะ มื้อนี้คือมาแปลกๆค่ะ มื้อนี้มาแปลกๆจ้ะ อันนี้หน้าสดเนาะค่ะ นี่หน้าสด วันนี้นะจ๊ะ เราจะมาทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน วันนี้เราก็จะขอใช้ภาษากลางนะคะ เผื่อว่าคนอื่นมาดูรีวิวของเราเนาะ นี่จ้า เราจะมาลอกหน้าค่ะ เราจะมาลอก เขาบอกว่าใช้ลอกฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะ เราไม่ได้มีฝ้าเนาะค่ะ แต่ว่าเรามีจุดด่างดำที่เกิดจากสิวเมื่อตอนเราเป็นวัยรุ่นค่ะ เราก็เลยสั่งจากอินเทอร์เน็ตค่ะ เราก็เลยสั่งเป็นเซตของ Cosmelan 2 นะคะ เป็นเซต home pack ของ Cosmelan 2 ค่ะ ก็จะมีครีมที่ทาให้มันลอก ปกติมันไม่ใช่ครีมที่ทาให้ลอกนะคะ มันก็จะเป็นครีมที่ทาให้ฝ้าออกค่ะ แต่ว่าเราจะเอามาลอกนะคะ แล้วก็มีครีมบำรุง เพราะว่าหลังจากลอกมันจะแห้งมาก แล้วก็จะมีครีมกันแดดค่ะ ปกตินะคะเซตลอกหน้า มันจะชื่อ Cosmelan 1 ค่ะ อันนี้มัน 2 ค่ะ แต่ Cosmelan 1 เราซื้อเองไม่ได้ค่ะ ที่นอร์เวย์เราไม่สามารถซื้อเองได้นะคะ เราจะต้องให้สถานเสริมความงามเป็นคนซื้อแล้วก็มาทาให้เรา เราไม่สามารถทาเองได้ค่ะ เพราะว่ามันจะแรง แต่เราไปดูในรีวิวค่ะ มีฝรั่งมารีวิว เขาใช้ Cosmelan 2 ทาหนาๆสักหน่อยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 8-10 ชั่วโมง แล้วก็ล้างออก ใช้แบบเดียวกันกับ Cosmelan 1 แต่ว่าเราใช้ Cosmelan 2 ในการทำนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถซื้อ Cosmelan 1 มาทำเองได้ ก่อนอื่นหลายๆรีวิวเขาบอกว่าเราจะต้องเช็ดหน้าก่อนค่ะ เช็ดทำความสะอาดหน้าด้วยโทนเนอร์ ปกติเราไม่ใช้โทนเนอร์นะคะ อันนี้ของลูกสาวค่ะ ยืมมา นี่ค่ะ เช็ดทำความสะอาดเพื่อให้มันสะอาดเท่าที่เราต้องการค่ะ แบบเช็ดบนซอกจมูก นี่จ้ะ เปลี่ยนมุมใหม่เนาะ เราจะได้ดูแบบแสงชัดๆ นี่จ้ะ หน้าเราก็จะมีแบบฝ้าก็ไม่ค่อยมีนะ หรือว่ายังไม่มี แต่มันจะเป็นจุดด่างดำค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่นนะคะ เราเป็นสิวเป็นเยอะ เป็นเหมือนคางคกเลยค่ะ บางครั้งเพื่อนก็จะเรียกเราว่าอุทัยเทวีนะคะ เป็นจนต้องไปหาหมอค่ะ นี่ค่ะ เราเช็ดหน้าของเราเสร็จแล้ว ล้างมือสักหน่อยนะคะ มีหลาย รีวิวเขาบอกว่าเราจะต้องทาวาสลีน ตรงมุมปากค่ะ เพราะว่า มุมปากเราก็หางตาค่ะ เพราะมันจะเป็นจุดที่เซนซิทีฟมากค่ะ ถ้าเราไม่ทามันจะปวด มันจะแสบมากค่ะ มันสี บ้านภาษาเฮาเอิ้นว่ามันสีฮาว นี่ค่ะ เราทาแล้วตรงมุมปากนะคะ นี่ค่ะ ใช้วาสลีนธรรมดานี่ค่ะ เราเห็นหลายๆคลิป เขาทำไมเขามีพายทา เขาจะมีไม้พายมาทาไอครีมตัวนี้ เราก็นึกว่าเขาจะให้มาด้วย เพราะว่าเราเห็นใครก็ใช้ แต่เราไม่มี เรา ดูก่อนนะคะ make sure ว่ามันไม่ได้มาจริงๆ อ๋อ มันไม่ได้มาจริงๆค่ะ มันไม่มีสงสัยเขาต้องซื้อเองนะคะ เราไม่มี เราก็จะใช้มือต้วยค่ะ เช็ดมือก่อนนะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมันจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ คล้ายๆนูเทลล่า คล้ายๆช็อกโกแลต นี่ เราก็จะทา ครีมมันจะเป็นเนื้อ ไม่ค่อยเหมือนครีมทาผิว เนื้อคล้ายๆช็อกโกแลตที่เราป้ายขนมปัง เรามีจุดกระตรงนี้นะคะ เราก็จะทาไปใกล้ตาสักหน่อย นี่ เดี๋ยวเราขออนุญาตทาก่อนนะคะ เรารู้สึกว่ามันยังหนาไม่พอ เพิ่มอีกหน่อย ตอนแรกเราใช้นิ้วมือ แต่ว่า มันเริ่มแห้ง ส่วนที่ทาก่อนมันเริ่มแห้ง แล้วมันก็ติดนิ้วมือเราขึ้นมา เรานึกว่าครีมมันจะมีไม้พายมาให้ในกล่อง มันไม่มี อุปกรณ์ทำเค้ก อันนี้เล็กที่สุดแล้วที่เรามี จะออกไปซื้อก็ไกลอยู่ ทาไปแล้วอ่ะ ดูหนาขึ้นหน่อย อันนี้ ใครไม่มีไม้พายมันก็ใช้ได้นะคะเนี่ย เราทาแล้วรอบนึง เรารู้สึกว่ามันบางเกิน เดี๋ยวเราก็ใช้นิ้วมือทาต่อไม่ได้ เพราะว่ากดไปแล้วมัน ไอ้พวกที่ทาก่อนมันติดมือขึ้นมาค่ะ นะ เริ่มจะเกลี่ยไม่เรียบแล้ว เหมือนกำลังแต่งหน้าเค้กช็อกโกแลตด้วย เห็นไหม เราเอามาทา แล้วของเก่ามันก็จะออก ไม่เป็นไร ไปต่อไม่ได้เราก็ทาแค่นี้แหละ จมูกทำไมเป็นฟืดลืดแบบนี้ เราก็จะแปะตรงไหนที่รู้สึกว่ามันบางนะคะ โอ้ มันค่อนข้างจะทาต่อยากนะคะ มันแห้งแล้ว พอละ แค่นี้แหละ นี่ เดี๋ยวอีกประมาณ 8-9 ชั่วโมงเรามาดูกันค่ะ มันก็เริ่มจะแสบยิบๆแล้วนะคะนี่ สวัสดีค่ะ ผ่านมาแล้ว 10 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเราเริ่มจากตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วค่ะ ผ่านมา 10 ชั่วโมง มันก็แห้งๆ ความรู้สึกเหรอคะ ก็แสบนิดๆตอนทาแรกๆค่ะ แต่มีความรู้สึกว่าตามันจะแห้งหรือเป็นเพราะว่า มันแห้งตรงแถวนี้มันกระพริบตาไม่สนิทเราก็ไม่รู้นะคะแต่รู้สึกว่าตามันจะแห้งๆแล้วก็น้ำตาไหลนิดหน่อยค่ะ เจ็บตานิดหน่อยนะคะ ค่ะเราก็จะล้างออกด้วยน้ำอุ่นก็มันก็ถึงเวลาอาบน้ำด้วยนะคะเราคิดว่าเราจะอาบน้ำพร้อมเลยเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จอะไรล้างออกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันค่ะ ค่ะหลังจากอาบน้ำล้างหน้าแล้ว สภาพหน้าก็จะเป็นแบบนี้คือ รู้สึกว่าผิวมันเรียบขึ้นนะคะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันจะแดง มันจะอันนี้เราไม่รู้ว่าของเรามันจะลอกหรือเปล่าเพราะว่า เราไม่ได้ทาหนาค่ะเราทาแค่บางๆค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเขาบอกว่าถ้าเรามาร์กด้วย Cosmelan 1เราต้องพักหน้าประมาณ2วันคือหรือประมาณ48ชั่วโมงนะคะแต่อันนี้เรามาร์กด้วย Cosmelan 2เราสามารถทา Cosmelan 2เพื่อบำรุงหน้าได้เลยค่ะนี่ค่ะเราก็จะมาทากันบางๆนะคะ นี่ค่ะส่วนที่เหลือนะคะ เราก็จะทาบางๆ เนื้อครีมมันจะเป็นมันค่อนข้างฝืดนะคะ เราคิดว่าเราจะต้องทาช่วงที่หน้าเรา หมาดๆค่ะมันถึงจะเกลี่ยได้ดี นี่ค่ะค่อนข้างจะฝืดพอสมควรค่ะ เนื้อครีม ทาทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็พักไว้15นาทีค่ะ ถึงจะลง Recovery ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเงาดำๆเราก็ทาก่อนเผื่อมันจะลอก เสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็จะพักไว้15นาทีค่ะ ผ่านไปแล้ว15นาทีนะคะเราก็จะมาทามิลาน Recovery ค่ะ นี่ค่ะเรา ออกมาค่อนข้างจะเยอะนะคะ กลิ่นมันหอมค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะขอตัวไปนอนนะคะ ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าเราอาจจะพบกับความสวยนะคะ Good night ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่วันที่2นะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราพอกหน้าไปเต็มวันนะคะ ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าหน้าอิ่มเอิบค่ะ แต่ว่ามันไม่แดงอ่ะ เหมือนที่เขารีวิว เราไม่รู้ว่าของเราจะลอกหรือเปล่า เราอาจจะทาแค่บางๆนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นฝ้านะคะ ถ้าแค่จุดด่างดำมันหายไปเราก็หรือว่าลดลงเราก็พอใจแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะแดงหรือจะลอกนะคะ ก็เป็นผิวปกติแต่ว่ามันจะรู้สึกเวลาเราโดนน้ำมันจะรู้สึกไม่ใช่แสบอะภาษาอีสานเรียกว่าห้าว เป็นแบบเหมือนผิวเราแห้งแล้วโดนน้ำมันจะแบบเป็นยิบยิบแต่ว่าไม่ได้แสบค่ะนะคะ นี่นะคะ วันที่2ค่ะ สวัสดีเช้าวันที่3ของการใช้ครีม Cosmelan 2 นะคะ นี่ค่ะ เริ่มลอกนะคะ ใต้คาง ปีกจมูก แล้วก็รู้สึกจะเป็นดำๆแถวนี้ค่ะ เหมือนเซลล์ผิวมันเริ่มตายนะคะ เราโชคดีมากเลยค่ะ ตอนแรกเรานึกว่าของปลอม หน้าเราไม่แดง ไม่ตึง ไม่แสบ คือเรานึกว่ามันจะไม่ลอกนะคะ แต่พอตื่นมาวันที่3เริ่มลอกค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่4นะคะ หน้าของเราก็รู้สึกว่าลอกค่อนข้างจะมากค่ะ เมื่อวานลอกเฉพาะตรงนี้จมูก ตอนนี้รู้สึกว่าลอกแก้ม แต่ที่ยังไม่ลอกคือหน้าผากนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ เราก็จะทาครีมให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาทีค่อยมาทา Recovery ช่วงนี้นะคะ อยากจะบอกว่าแสบค่ะ แสบหน้ามากนะคะ ถ้าใครกำลังแสบอยู่ กรุณาบอกตัวเองว่าความสวยกำลังเดินทางมาค่ะ เราก็เหมือนกันค่ะ เราจะบอกตัวเองว่า อดทนค่ะ ความสวยกำลังเดินทางมา มันจะแสบมากนะคะ เสียบอยู่ประมาณ 5 นาทีได้มั้งคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณถ้าลอกเสร็จแล้วหรือว่าอีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมแล้วก็ติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ